กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่KaChaPond อะไรวะเนี่ย <laughs> FC อย่างนั้นเหรอ KFC กลับไปซะเลยอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่KaChaPond Channel นะครับ วันนี้นะครับพี่จะมาทำการลง Endless ด้วยการใช้ตัวละครของเทศกาล Saint Patrick Day นะครับ3ตัวละคร ในตัวแรกก็จะเป็น Lucky Speaker Man นะครับ มีดูเหมือนมีล้นนะ แต่ก็แจกเยอะชิบหายเลย <laughs> พี่แจกรวมๆไปนี่จะ100ตัวอยู่แล้วนะ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ Titan Clover Man นะครับ เรียกว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่พี่รักมากๆ พอๆกับ Engineer เลยนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับจะเป็น Leprechaun Camera Man นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น 3 ตัวละครใหม่ที่มากับเทศกาลนี้นะฮะ ถ้าลง Endless น้องคิดว่าจะไปได้ไกลไหมครับ ส่วนตัวพี่คิดว่าประมาณ 50-60 แล้วกันเนาะ หรือจะมากกว่านั้นนะ ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าทีมนี้มันก็มีข้อเสียใหญ่เรื่องของการตีกลุ่มแล้วกันเนาะ คือ damage มันไม่สุดเท่ากับตัวทีม Hyper นะครับ แล้วก็พี่จะเอา Santa TV Man ไปอีกหนึ่งตัวนะครับ รวมถึงอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Speaker Woman Road Farm นะครับ ก็จะใช้ทั้งหมด 5 ตัวนี้นะครับ หวังว่าจะได้ไปเกิน 50 wave นะ <laughs> พี่มองว่า damage หลักอย่างตัว Titan Cover Man เนี่ยมันก็อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยแม่งวิ่งวนไปวนมา <laughs> ไอตัว Titan Cover Man เนี่ยมัน damage แรงก็จริงใช่ไหมแต่ก็เป็นเรื่องของการ spawn กล่องเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเรากดแบบ skip รัวๆก็อาจจะชิบหายได้นะครับ เอาเป็นว่าก่อนจะไปเริ่มคลิปนะครับ พี่ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากร้านที่ซื้อตัวละครแบบปลอดภัย 100%ด้วยนะครับ จะหาตัวละคร Toilet Tower Defense ดีๆทั้งทีก็หาไม่ได้ จะสุ่มเองก็เกลือ วันนี้พี่ก็เลยมีร้านดีๆมานำเสนอ Bew PaKorn ร้านค้าดีมีคุณภาพที่มีตัวละคร Toilet Tower Defense สุดตึง ที่มีให้เลือกซื้อมากมาย และนอกจากนี้ยังมีบริการอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไก่ตัน Blox Fruits หรือจะเป็นบริการต่างๆใน Pet Simulator 99 ก็ตาม ทุกอย่างปลอดภัยการันตีได้ 100%แน่นอน และที่สำคัญนะครับ ตัวละครมีให้ซื้อแทบทุกตัวเลย ตัวใหม่มาปุ๊บ มีขายให้ปั๊บ สินค้าถูกๆ สุดคุ้ม นึกถึงตัวละคร Toilet Tower Defense ก็ต้องนึกถึงร้าน Bew PaKorn เท่านั้น เชโด Endless แบบใหม่เนี่ยคือพี่ไม่ได้ลง Endless มานานมาก <laughs> ตั้งแต่ติด top 100ก็ไม่ลงอีกเลยเว้ย ตัวละครแรกที่จะวางก็เป็น Lucky Speaker Man นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีความสามารถพิเศษในการรักษานะครับค่อนข้างดีเลยนะฮะ ถึงระยะในการรักษาจะแคบก็ตามนะครับ มีน้องคนไหนสังเกตบ้างไหมครับว่าตัวละคร Speaker ของแต่ละเทศกาลน่ะวิธีการโจมตีจะมีเอฟเฟกต์ออกมาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตอน Turkey หรือคริสต์มาสหรือจะเป็นวาเลนไทน์ก็ตามนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ไล่วางตัวทำเงินทั้งหมด 5 ตัวก่อนละกันเนาะก็เป็นซานต้า3ตัวแล้วก็ Speaker Woman Road Farm อีก 2 ตัวนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็วางตัวทำเงินครบ 5 ตัวละครนะครับ เรากลับมาดู Lucky Speaker Man กันดีกว่า ทำเป็นเล่นไปแค่เลเวล1นะครับ ก็สามารถแบก Endless ช่วงแรกได้สบายๆเลยนะ ไหนลองสิเลเวล2ใช้เงินอัพ 477 กดอัพขึ้นเลเวล2เลยละกัน เลเวล2 damage 500 ระยะ 18 cooldown 0.5 ระยะในการ heal 12 ส่วนตัวเนี่ยมองว่าเป็นตัวต้นเกมได้ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าใช้เงินในการอัพไม่เยอะและ DPS ตอนเลเวล2เนี่ยวีละ 1,000 เลยนะ เลเวล3เลเวลสุดท้ายนะครับ damage 800 ระยะ 20 cooldown 0.4 ระยะในการ heal 15 โหดมากเลยนะ น้องดูนะ นี่เป็น uncommon ที่ใช้เงินในการอัพ 1,431 ให้เลเวลตันนะครับความสามารถพี่แกเนี่ยมันเกินคำว่า uncommon ไปพอตัวนะ ควรอยู่ระดับ epic ด้วยซ้ำ wave 13 นะครับ เราได้ทำการลง Leprechaun Camera Man นะฮะ คือเราสามารถใช้ Lucky Speaker Man เนี่ยแบกมาถึง wave 13 ได้เลยนะ เน้นคำว่าแบกแบบ easy easy อ่ะเดี๋ยวเราไปโฟกัสกับ Leprechaun Cameraman ของเราดีกว่านะครับ พี่ชอบมากเลยตัว Leprechaun Cameraman เพราะว่ามันกัน stun ได้ทุกอย่างเว้ย คือมันแทบจะเป็นแบบตัว Shield Cameraman แต่แค่ว่ามี damage และก็มี buff เว้ย <laughs> นี่คือที่สุดของตัวละครแล้วแม่งทั้ง buff ได้ทั้งกัน stun ได้ ใน wave ที่ 18เนี่ยพี่ว่าจะวางตัว Titan Clover Man นะครับบริเวณแถวนี้เพราะว่ามันได้ทั้ง buff ตีไวแล้วก็ได้รักษาสถานะจากตัว Lucky Speaker Man นะครับ เอ๊เล็งยังไงดีกาแบบให้ขอบๆเลยละกัน เอาสักประมาณนี้ละกันเนาะ ฮันแน่แค่มาก็วางกล่องเลยทำดีจริง ๆ เลย อ้าวชิบหาย buff ไม่ถึง <laughs> เอาไอตัว Leprechaun พี่ buff ไม่ถึงว่ะ พี่ต้องอัพอีกหนึ่งเลเวลก่อน มาขึ้นเลเวล4ทีนี้ buff ก็มาถึงตัว Titan Clover Man ของเราแล้วนะครับ ไอ้ buff บวกระยะ 10%มามันดูเหมือนน้อยนะเว้ย แต่แม่งโคตรเยอะเลย จะมีสักกี่ครั้งกันที่ wave แค่ 20 แต่ซันต้าทุกตัวเกือบเลเวลตันอะ โอ้ขอบคุณสำหรับ Subscribe ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ไปนั่งไล่อัพซันต้าให้เลเวลตันก่อนแล้วกัน นี่เนี่ยนี่เนี่ยเลเวลตันหมดแล้วนะครับสำหรับซันต้านะฮะ ทีนี้เราก็จะได้มาอัพ Titan Clover Man ของเราแบบสบายๆใจแล้วนะฮะ จริงๆ พี่ถือว่าเร็วนะ แค่ wave 24เนี่ยคือตัวทำเงินทุกตัวเนี่ยเลเวลตันได้นี่สุดยอดมากเลย แล้วพี่แกก็วางกล่องไว้เยอะมากนะครับ ไอตัวเนี้ย Titan Clover Man เนี่ยมันมีเรื่องนึงพี่สงสัยเว้ย คือ damage AOE เป้าหมายกลุ่มของมันอ่ะมันไม่น้อยนะ ในเลเวลสุดท้ายเนี่ย damage มันอยู่ที่ 65,000 คือมันเยอะมากๆเลยเว้ย แต่มันมีเรื่องคาใจอย่างหนึ่งของพี่ทำไมมันดูแบบ damage มันเบากว่าตัว Hyper เยอะเลยวะ <laughs> อันนี้พูดจริงนะพี่สงสัยมากเลย คือพี่ได้ทดลองหลายครั้งแล้วเว้ยแล้วมันรู้สึกแบบ damage มันไม่สุดแบบมันไม่สมจริงกับคำว่า 65,000อ่ะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวอัพขึ้นเลเวล6ก่อน เนี่ยแค่ตอนนี้สังเกตด้วยตาเปล่า พี่รู้สึกว่า Hyper เนี่ยมันยังดูแบบ damage เร็วและแรงกว่านี้หลายเท่าเลยนะ มันก็ต่างกันไม่มากไม่ใช่เหรอวะ หรือแบบเรื่องของความเร็วในการโจมตีก็ไม่น่าใช่นะอ่ะเรามาวางตัว Titan Clover Man ตรงนี้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ เอ้ยพี่สงสัยว่ะไอ้กล่องเนี้ยมันทำให้เราเดินไม่ได้ใช่ป่ะ แล้วถ้าสมมติว่าเราเอาไอ้ตัว Engineer หรือไอ้พวก spawner เรียกลูกน้องมา ลูกน้องมันจะเดินผ่านกล่องได้ป่ะ อันนี้พี่ไม่เคยลองเว้ย มีใครเคยลองลองคอมเมนต์บอกพี่ได้นะ หรือว่าเราควรไปพิสูจน์กันดีวะ <laughs> น่าสนใจไหม พี่สงสัยไว้แบบเวลาเราเดินเราไม่สามารถเดินผ่านกล่องได้ แต่ว่ากล่องเนี่ยมันมีปัญหานะ พวก toilet ที่เป็นพวกเครื่องบินเนี่ยบินสูงๆเนี่ยเขาสามารถบินผ่านได้เว้ย แต่ไอพวกรถถังจาก Engineer มันจะเดินผ่านได้ปะวะ เรียกได้ว่าคาใจแบบมาก ๆเลยนะฮะ <laughs> รู้สึกสนุกอะไม่ได้มีความรู้สึกสนุกกับการเล่นมานานมาก เพราะว่าพี่อยากได้ตัวละครแบบแนวเนี้ยวาง spawner อัญเชิญตัวละครเงี้ยขึ้นมาอ่ะเลเวล6 2ตัวแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายที่เป็น spawner เนี่ยจะเป็นตัว Senti TV Man เนาะถ้าจำไม่ผิดมันก็จะมีอยู่แค่ประมาณ 4 ตัวมั้ง4-5 ตัว เพราะงั้นคอนเทนต์ในสาย spawner ก็น่าลองเหมือนกันนะครับน้องๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับว่าตอนนี้เริ่มมีอะไรเกิดขึ้น ถ้าสังเกตดีเนี่ย damage มันเริ่มไม่สุดเว้ยแล้วก็ toilet เริ่มหลุดมาเยอะนะครับทางที่แค่ wave 35 เองเนี่ยพี่ถึงรู้สึกว่า damage 6,000เอ้ย65,000ของมันอ่ะเป็น damage ที่ไม่จริงเว้ยเมื่อเทียบกับตัว Hyper แบบ Hyper อัปเกรด Titan Speakerman มันดูแบบ แรงกว่าเยอะทั้งที่ damage มันก็ต่างกันแหละ แต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้นเว้ย เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับพี่ก็มีแผนละ พี่ว่าจะวางตัวกล่องไอตัวอัปเกรด Titan Clover Man เนี่ยให้มันแบบสามารถวางกล่องได้ทุกส่วนใน map เลย เดี๋ยวนะน้อง มัน bug เหรอเราสามารถวางบนลาวาได้ด้วยเหรอ ปกติบริเวณนี้มันวางไม่ได้นี่ เฮ้ยทำเป็นเล่นไปแบบนี้คือเกมมันค่อนข้างแบบได้เปรียบนะ ตัวละครมันจะไม่ค่อยโดน stun นะเว้ยแบบเนี้ย <laughs> แบบนี้คือดีดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยน้องตัวที่ 4 ที่พี่วางเนี่ยมันวางในลาวาได้ แม่งโคตรโกงเลยนะเว้ยเคนี่ <laughs> มันจงใจหรือว่ามัน bug วะเนี่ย นี่คือแบบเราแทบไม่ต้องเอาตัวล้างสถานะมาเลยก็ได้นะแบบเนี้ยคุณพระนี่มันเป็น bug ที่ดีมากเลยนะครับ <laughs> นานๆจะเจอของดีแบบนี้นะฮะ เอ๊แต่ไอ้ bug ตัวที่แบบวางตัวละครซ้อนกับออกเกมเข้าใหม่เลือด toilet หายไปครึ่งหนึ่งนี่มันแก้ยังวะ แต่ที่แน่ๆสภาพแบบนี้พี่มั่นใจเลย wave 50 มาถึงแน่นอนนะครับ นี่พี่เริ่มขยายอาณาเขตในการวางกล่องแล้วเว้ยกะแบบให้มันวางกล่องได้ทั่ว map อะไม่รู้จะถึงหรือเปล่าเว้ยแต่เท่าที่ดูนะครับตอนนี้เราก็วางกล่องแบบว่าสามารถวางกล่องได้เกือบทุกส่วนใน map แล้วเหลือแค่ที่ประมาณทางซ้ายนะครับอ๋อแล้วก็ข้อเสียใหญ่ๆที่พี่เริ่มสังเกตคือในการลง Endless นะ ถ้ากล่องมันไม่ถูกทำลายใช่ไหมกล่องใหม่มันจะไม่ลงเว้ยเพราะฉะนั้นในการออกกล่องดำมันก็น้อยเช่นกันนะครับไอตัวที่อยู่ข้างหลังเนาะแล้วก็สมมติเราลงตัวละครตอนที่มันเลเวลแรกใช่ไหมมันจะวางกล่องทิ้งไว้ไอพวกที่อยู่ข้างหลังอะและกล่องมันจะเลื่อนน้อยมากเลยเว้ยนี่เริ่ม แตกแล้ว <laughs> สถานการณ์เริ่มย่ำแย่เนี่ย damage มันดูเบาเว้ยถ้าไม่โดนกล่องเนี่ยถือว่าเบามากเลยนะหรือว่าจะเป็น 65,000 เกจริงๆที่เขาบอกว่าเป็น bug อยู่นะ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย แต่พี่คิดว่านะทีมนี้น่าจะแบบ50กว่าน่าจะแบบได้อยู่แต่ 60 70 นี่คิดว่าใช้เวลาอยู่นะไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าสมมติโซนกด skip 2 wave จะรอดป่าวะอันนี้คือความสงสัย อ่ะเฮ้ยลืมกด up ว่ะ up ตัวนี้ขึ้นเลเวล6ตัวที่5แล้วก็เดี๋ยวหาพื้นที่วางตัวที่6ต่อนะครับโอเคมันวางในลาวาได้จริงวะ <laughs> มันเป็น bug ที่ดีมากเลยดีจริงๆนะเนี่ยคือเรามาวางในลาวาแล้วมันไม่โดนระเบิดไม่โดน stun อะ wave 50แล้ว half เดี๋ยวดู Giant Smooth Toilet ของเราจะไถกล่องไปรัวๆนะครับเนี่ยมันดูแบบ damage มาจากกล่องอะไม่ได้มาจากการที่มันโจมตีเลยไม่รู้ว่าพี่คิดไปเองป่ะแต่มันลดน้อยมากเลยนะเว้ยกล่องดำเอื้อ <laughs> กล่องดำแม่งแรงจริงตอนนี้ก็ wave 50แล้วมันจะบอกว่าสบายก็ไม่สบายนะแอบใช้เวลานานตรงที่ว่าแม่ง skip รัวๆไม่ได้เว้ยโอ้กล่องเยอะพี่ชอบมากเลยอะกล่องเยอะแบบนี้เวลากล่องเยอะแบบนี้แล้วแบบมันดูสบายใจดีนะครับ ก็วางอีกตัวหนึ่งไว้แถวๆนี้แล้วกันเนาะจะได้แบบมีกล่องแบบทุกมุมทุกทิศถ้าสมมติพี่กด skip wave 52ไปเนี่ยแล้วไป53คิดว่าจะรอดไหม แต่มันก็มีบอสอยู่นะเอาไงดีเอาเป็นว่า ตัดสินใจแล้วกด skip แม่งเลยแล้วกัน <laughs> อย่าไปกลัวดิข้างหลังเรามีกล่องออกจะเยอะเรามีกล่องมหาศาลขนาดนี้นะครับเราไม่แตกแน่นอนนะฮะเอ๊ะหรือว่า <laughs> เดี๋ยวพี่ว่ามันเริ่มสถานการณ์ไม่ดีแล้วมันเริ่มไม่ดีจริงๆแล้วกล่องแม่งไหลเป็นน้ำเลยปุ๊บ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  ชัดเจนละ แต่ข้างหลังยังมีกล่องอยู่นะข้างหลังยังมีกล่องอยู่ข้างหลังยังมีกล่องอยู่ยังมีโอกาสลุ้นอยู่ ขอสวดภาวนาเลยน้องๆครับจำไว้นะครับแบบอย่างแบบนี้ไม่ดีนะครับทีม spawner เป็นทีมที่ต้องใช้เวลาในการเล่นสูงเพราะฉะนั้นน้องอย่าทำแบบพี่นะครับเป็นวิธีการเล่นที่ไม่ดีเลยชิบหายของเท่ของเท่แล้ว เฮ้ยแตกจริงเนี่ยเฮ้ยตอนแรกพี่พูดเล่นนะเนี่ยไม่คิดว่ามันจะแตกขนาดนี้เนี่ยชิบหายละเอาละครับน้องๆนะครับจำสิ่งนี้ดูไว้แล้วเป็นบทเรียนนะฮะสิ่งที่พี่ทำนะครับเป็นสิ่งที่โคตรไม่ถูกต้อง <laughs> พี่ว่านะจริงๆเนี่ยถ้าพี่ไม่กด skip แบบเมื่อกี้เนี่ย2 wave มันมีโอกาสผ่านอยู่นะว้า ว้าวุ่นเลยนะฮะก็ใช้เวลาไป28 นาที 18 วินะครับจบที่ wave 53จริงๆเนี่ยพี่มั่นใจว่าไปได้ไกลกว่านี้เว้ย เขินจังเลยตอนแรกคิดว่าจะไปสักถึง60แต่เมื่อกี้เราซนไปกด skip 2 wave ใช่ไหม51 52 53ใช่ประมาณ 2-3 wave ก็เลยทำให้เราไม่รอดนะครับก็ Endless ในวันนี้ก็จบ53 wave ควรแก้มือปะขัดใจปะนับแค่52ด้วยเพราะ53ไม่ผ่าน ขัดใจจริงๆก็สำหรับคลิปในวันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับอยากให้พี่ทำคอนเทนต์แบบไหนก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับไว้พี่จะสุ่มหยิบของใครที่น่าสนใจมาสักคนแล้วก็มาลองเล่นตามนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผม